สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินชมตลาดนัดสระสี่เหลี่ยมวันพฤหัสครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นขนมครกครับเอาวันนี้ขาวจั๊วเลยฮะ
วันนี้ค่ะเจอเลย วันนี้ไม่ใช่ไรเบอรี่
โอ้นี่ครับ หอมกลุ่นน่ากินครับขนมครก
<laughs>
เอาไปเอาถุงมาให้นะ
ครับผม ไปงานเลย
นั่ง
เดี๋ยวเล่นตาม
ถ้าบ่มีคนเอาเลยเจีย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซูชิครับ
สิบแถมหนึ่งค่ะ
ครับสิบแถมหนึ่งเหมือนเดิม ครับผม เอาเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็น้ำผลไม้ ปั่นครับผม ครับ
แซ่บที่สุดในตลาดบอกเลย
<laughs> วันนี้ก็ gift shop ครับกระเป๋า
มาเด้อครับมา
สวยๆ ครับ เจ๊ดาว gift shop
มาเด้อครับมาขายมา ซื้อกันเยอะเด้อสามสี่เหลี่ยมนี่
ครับ นี่ก็เป็นด้านรองเท้าสวยๆกางเกง วอร์มตัวละร้อยรองเท้าแฟชั่นสวยๆ กำลังลงครับกำลังเรียง ห้าสิบบาทก็มีจ้ะรองเท้า เป็นด้านเนื้อวัวก็กำลังลงครับผม ว้าน่ากินแท้ เนื้อสดๆ เป็นด้านเนื้อต้มครับ มีโอกาสมีเวลาก็ออกมาเลยนะจ๊ะ วันนี้พฤหัสครับ ตลาดสระสี่เหลี่ยม ไก่ทอดติดหนึบครับ ส้มตำยั่วๆครับฝั่งนี้วัน
มาจ้ามาจ้า
จ้าครับเป็นด้านไก่สดๆครับ
ตำจ้า
ตับขาดิน ไก่ต้มน้ำปลาเสร็จยังเฮีย เสร็จยังอ่ะโอ้ยัง
ครับครับ
นี่ครับไก่ต้มน้ำปลา สายไหม น่ากินครับ ผักบัว กล้วยปิ้งแป้งปิ้ง
ครับไก่ย่างมาแล้วครับผม
กับไก่ย่างตัวละร้อยครับ
เออ มาอีกแล้ววันนี้ครับผมครับ
นี่น่ากิน ร้อยเดียว มากินครับออกมาเลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็น gift shop ครับกระเป๋าน้ำหอม น้ำหอม หอมหุ้นโหลดครับ นาอยู่นี่ก็ได้กิน อ่ารูปละ กาแฟสดๆครับ ของดองครับโอ้น่ากินเถอะล่ะ
ผลไม้ดองสามรสค่ะ
ครับ น่ากินมาก
ผลไม้ดองสามรส
ออกมาเลยนะจ๊ะออกมาเลยจ้า เราพร้อมขายแล้วจ้ะ โอ้ยจะเสบเนาะ
ชิมได้นะคะ
ครับแม่ค้าก็ใจดี
ชิมดูค่ะออก
ให้ชิมด้วย
ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ ตลาดวันพฤหัสครับ พร้อมขายแล้วจ้าพร้อมขายแล้วออกมาเลยกล้วยทอดมันทอด อากาศดีครับ ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยร้อนเลยวันนี้น่ะ คนโคราชจ้ะ ต้อนหมึกครับ รับคนละครึ่งด้วยครับร้านนี้ หนึ่งหมึกย่าง ขอเพลงหนึ่งเด้อวันนี้ไก่จ๋า
น้ำจิ้มฟ้าผ่าครับ
เว้ยอร่อยฝ่าขาดเลยน้ำจิ้มครับ
ครับผม
ไม่เผ็ดไม่เอาตังค์เขาบอก
สอกรอบจ้ะ
จะออกมาเลยนะครับ หอมกระเทียมพริกแห้ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคนหลายๆกัน
เบื้องถังทอง
หนุ่มเบื้องถังทองก็เสร็จแล้วครับออกมาเลย เป็นด้าน กับข้าวจ้ะกับข้าว มีแกงอะไรเบื้อง
นะคะมีถั่วดำค่ะ มีต้มยำไก่แกงสับปะรด
ของหวานถั่วดำ
ขนมจีนไข่ลูกเต๋อปลาราดพริกลาบปลาค่ะ
อ่าออกมาเลยนะครับออกมาเลย นี่พอขายหรือนิดเดียวนึง ตรงนี้ก็เฮียเบิร์ดรูปหล่อเหมือนเดิม
สวัสดีครับจ้าพร้อมแล้วครับผม
ครับ ครับออกมาเลยครับออกมาเลย
จ้าออกมาเลยครับ วันนี้วันโชควันหมัน
วันศุกร์วันหมานให้พี่น้องมันหมานทุกคนเนาะ
จ้า วันโชควันหมานหมันหมันทุกคนเลยวันนี้วันดี
ครับจะได้ขายของดีๆสวัสดีครับพี่แดง
ครับสวัสดีครับ
โอ้รูปหล่อแต่วันนี้
วันนี้ป๋า
แม่
เดิมครับรอยังรอ
แดงเขาคนหล่อครับ
ครับคุณหล่อมาก็เจียใหญ่
อยู่ครับ มาในเจ้ใหญ่
ครับเจียใหญ่ เนื้อโลเท่าไหร่จ้าวันนี้
พี่
ร้อยหกร้อยเจ็ดเลยครับแต่ยังอยู่ราคาเก่าอยู่ครับ
โอ้ยังอยู่ราคาเก่า
ครับใหม่ๆสดๆเลยครับ
ครับหมูน้อยเนาะพี่เนาะ
ครับหมูน้อยครับ
ครับออกมาเลยนะจ๊ะออกมาเลย
หมูใหญ่หมูใหญ่
ด้านกระเทียมพริกแห้งครับผม ครับมีหลายอย่างหลายแนวพริกแกงก็มีครับ
มีอะไรอย่างไหนเงา มีอะไรอย่างไหนเงา
เฮงเฮง สองพี่น้อง นี่ตลาดบ้านเหลื่อมครับตอนเช้า ด้านพิซซ่า ปลาสดๆครับ
นางอีทจะไปไหนมาไม่เช้า
ฉันก็ไปตามธุระฉันละเนาะ
ทำไมแกก็แต่เรียกฉัน
เออ เออฉันบีบบีบอยู่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์เปิดไหมคะ
เปิดครับเหมือนเดิม
ใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าถ้าเกิดคือว่าเขาปิดเขาจะแจ้งก่อนใช่ไหม
ถูกต้องดูในเฟซเลยครับ โง่มาแล้วเราเมียงหมดแดงไข่หมดแดงครับ
ไข่ใหญ่
ไข่ยังใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ทั้งคู่
เมียงหมดแดงจ้ะ น่ากินครับออกมาเลยนะจ้าออกมาเลยวันพฤหัสครับตลาดสระสี่เหลี่ยมตอนเช้าสวัสดีจ้าอาจารย์
คอเป็ดพะโล้ด้วยนะคะ
เหลืออ้าวทำคอเป็ดมาอีกแล้ว
คอเป็ดพะโล้ค่ะ
นี่คอเป็ดพะโล้ครับห้าสิบบาทน่ากินนะจ้าออกมาเลยจ้า น้ำอ้อย ข้าวตังก็มีเหมือนเดิมน้ำตาล ฝั่งนี้ก็เป็นไส้กรอก
ไส้กรอกอันนี้ทำมาโดยเฉพาะ
นี่
ฝีมือล้วนๆมีไหมล่ะ
มะม่วงครับผลไม้ครับฝั่งนี้ จะเป็นด้านลูกชิ้นจ้าสวัสดีจ้าพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเนี่ยชิ้นห้าบาท หลายอย่าง
เอาจ้อยๆละกลับเปล่า
นี่ครับ ส้มครับสายน้ำผึ้ง น่ากินมาก สามโลร้อย ผักดอง พริกป่นผักดอง นี่ครับสิบบาทโอ้ถุงบักใจ
ละบงคนละบง
ตลาดบ้องกันนากินครับครับ
ยังไม่ได้ตักเลย
ออกมาเลยนะครับผมตลาดสระสี่เหลี่ยมวันพฤหัสครับ ถั่วฝักยาวแตงกวา เป็นด้านผักบ้านอ๋อแตงโมมืดแล้วบ่
เหมือนละค่ะ
ครับอีกห้าบาทโอ้กำบักใจเลย ออกมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็ขนมครกข้าวกล่อง ข้าวกล้อง
กล้องข้าวกล้อง
อืมครับโอ้กำลังแคทเลยค่ะ
อ่านครับเออกำลังเข็ดกำลังแงะอยู่เลย
ออกมาเด้อครับเด้อสินค้ามีเยอะแยะมากมาย นี่ก็เป็นไข่ไก่ไข่เป็ด มันเทศญี่ปุ่น สลัดโล ตอนนี้เราพร้อมขายแล้วครับ
แค่นี้
ครับ นี่ครับกุ้ยช่ายมีทอดมีนึ่งจ้ะ น่ากินมาก นี่ ออกมาเลยครับผม เป็นด้านเนย เนยนมกรอบ ยี่สิบบาทครับแก้วบักใหญ่เลย น่ากินมากครับ กำลังทำ ผักหวานก็มีนี่ลุงวันนี่ นี่ คลิปมาหลังบ้านแกนี่ โอ้ได้มาเลย ถุงเท่าไร
ยี่สิบ
ยี่สิบครับพอสื่อเกี้ยนเนาะไม่ไม่เอาไข่มดแดงมาแถมให้ลูกค้าบ้าง <laughs> เจ๋งเข้ากันพอดีเนาะ เอิ้นเลียว ผักครับผักบ้านๆครับ น้องไอ้อูก ได้ถั่วลื่นมาพร้อมนี่ สลีก็มีวันนี่ สลี กาดขาวครับผักนอก
นอกนอก
น่ากินครับนี่ตลาดเนาะ
หน้าผานี่ซื้อหน้าผา
โอ้สุดยอดเลย มีโอกาสก็ออกมานะจ๊ะ ลูกค้าก็เริ่มเดินหน่อยแล้วครับ ด้านปลาหมึกครับไม้ละห้าบาท
จ้ะสิบบาท จักแล้วแต่ว่ามันไม่ค่าซื้อมามา
ห้าบาท
มา
ปลาเป็นตัวก็มี
ขายสิบบาทสิบบาทเจ้ จ้ะ ไปเกียงนะ จ้ะ อันนี้ได้ขายเลย
ทอดมันครับ
ยี่สิบบาทยี่สิบสามสิบสั่งไม่ได้จ้ะ
กระสอบละยี่สิบครับ
เอานี่นะ
เห็ดทอด
ถุงหนึ่งค่ะ
มีโอกาสก็ออกมานะครับผมเราพร้อมขายแล้วจ้ะ พร้อมขายแล้วบักขามหวานก็มีนี่ ครึ่งโลละหกสิบ เบเกอร์ ครับ เฟรนช์ฟรายครับเสร็จแล้วครับ
พร้อมขายค่ะ พร้อมขายค่ะ
ผมขายแล้ว หรือจะเป็นด้านปลา ไข่ปลาปลาซิวปิ้ง โอ้โหยังใหญ่เลย หัวไม่ทันเด้อเดี๋ยวขามัวจะเดินเล่น นี่ครับ นี่ครับหอมหุ้ยโรด ไก่ย่างไม่มาวันนี้ขายดีแล้ว ผมมีแนวย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นด้าน หมูสะเต๊ะครับ ชุดละห้าสิบบาท นี่เครื่องเคียงกับนากิน
น้ำจิ้ม
ครับ
น่ากินพี่
ครับผมออกมาเลยนะครับผมวันอาทิตย์เอวันพฤหัสครับ ตลาดนัดสะสี่เหลี่ยม แหนมยำแหนมวะ
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีสามสิบยี่สิบค่ะ แล้วจะสั่งเอา
ครับ ครับ สั่งได้เลยครับ ยำแหนมของเราทำสดๆเลย วันพฤหัสจ้านอนอ่าสะสี่เหลี่ยม
มีวัดโนนเต็งอยู่เรื่อย <laughs> ชอบแต่บอลโนนเนี่ย
เงินคอยจะยิติดปาก โตเกียวครับสิบบาท <laughs> เออออกมาเลยครับออกมาเลย
ครับโตเกียวครับผ ม
อันนี้แม่ค้าพร้อมขายทุกร้านแล้วครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ ครับผม นี่พี่น้องก็เริ่มเดินเยอะแล้วจ้ะ
บอกมันน้องเลยว่า บอกถึงเจ้าเลยบอกตัดเอา
โอ้ โอ้ขายดีครับเนื้อ รอคิวเลย มีโอกาสก็ออกมานะครับตลาดสะสี่เหลี่ยมวันพฤหัสจ้ะ นี่ทำไม่ทันแล้วครับเนื้อ ไลฟ์สดครับไลฟ์สด พี่น้องเดินเยอะอยู่ครับ วันนี้ถูกหวยกันหลายกันเลย พี่น้องเลยเดินหลายอยู่ ถูกหวยกันหลายมือนี่พี่น้องหลาย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับ
วันนี้พิษหวย
<laughs> จ้า มีโอกาสก็ออกมานะจ๊ะตลาดสระสี่เหลี่ยมครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว นี่ครับโอ้มึกแน่นอนจริงครับนี่เขาคิ้วแล้ว นี่ครับของเขาน่ากินมากร่อนจวดเลย
ครับผมรอดจวด
มีให้ชิมจังไหมไหมครับเนี่ย
ครับผม
นี่
น้ำจิ้มเลยเนาะ
นี่ครับ พี่น้องเดินเยอะครับวันนี้ครับ
รอดจวดมันยังงาก
<laughs> ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณมากครับ